ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยจะไม่เชื่อตัวเองเป็นสิ่งแรก เพราะเราถูกปลูกฝังว่าคนอื่นต้องเก่งกว่า การที่เราออกมาพูดเนี่ยมันหลงตัวเอง การที่เราเชื่อตัวเองบางทีมันพลาดนะ แต่เวลาคนอื่นทำเราพลาดล่ะ ใครรับผิดชอบ ตรงนี้แหละ เราเคยถามตัวเองไหม เคยถามตัวเองไหมว่าเวลาเรา เอ่อ เราไปไปเชื่อคนอื่นเนี่ย แล้วเวลาเราผิดพลาดหรือเราล้มเหลว เราได้แต่เจ็บใจนะ เราได้แต่เจ็บใจ แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าคนที่เขาแนะนำเราเนี่ยผิดนะ เพราะทุกคนหวังดีกับเราทั้งนั้นแหละครับ แต่คุณรู้ไหมว่าทุกคนเลย กระทั่งพ่อแม่ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์เพื่อนฝูง หรือใครก็ตามที่ที่รักเราอ่ะเขาหวังดีครับ แต่คุณรู้ไหมว่าคนที่หวังดีกับเราแล้วให้เราได้จริงๆ คือตัวคุณเอง ในโลกใบนี้ไม่มีใครอยากทำร้ายตัวเองหรอกครับ จริงไหม คุณอยากทำร้ายตัวเองไหม คุณอยากให้ตัวเองแบบลำบากไหม ไม่นะ จริงไหม แต่บางทีเราไปเชื่อกูรู เชื่ออะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งเชื่อผม ไม่รู้เลยว่าผมพูดจริงพูดเล่น ไม่รู้เลยว่ามันจะช่วยคุณได้ไหม เพราะฉะนั้นพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองครับ คุณต้องรู้ด้วยตัวเอง คือต้องทำด้วยตัวเอง เอ่อ หาคำตอบด้วยตัวเอง จากสิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า อย่าเพิ่งเชื่อครั้งแรก อย่าเพิ่งเชื่อใครนะ ให้ลองทำแล้วรู้ได้ด้วยตนเอง นี่คือสิ่งที่ผม เอ่อ บอกกับนักเรียนเกือบทุกคนเลยนะ ว่า ว่าเวลาผมสอนเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตาม สุดท้ายมันไม่ มันไม่เกิดผลครับ ต่อให้คุณเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เกิดผลนะ ถ้าคุณไม่ทดลองทำแบบจริงจังนะครับ เหมือนคุณเชื่อใช่ไหมว่า ว่าบุญบาปมี แต่คุณก็เชื่อน่ะ แต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไรหรอกนะ เชื่อนะ นะ แล้วไม่ได้มีอะไรการันตีไง ว่าเราสุดท้ายเรา เรา เราเป็นคนยังไง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณขออะไร คุณอยากได้อะไร คุณต้องเริ่มจากตัวเองครับ อืม เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ ผมอาจจะ คุณต้องเริ่มจากตัวเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขียนไปเนี่ย เขียนไปเนี่ย เห็นชัดกันไหม เดี๋ยวผมขออยากได้อะไรก็ตามนะครับ ขอหรืออยากได้อะไรก็ตาม เริ่มจากตัวเอง เริ่มจากตัวคุณเองนะครับ เริ่มจากตัวคุณเองก่อน เริ่มยังไงล่ะ นะ วันนี้มีเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่านักเรียนของผมนะครับ จริงๆยังไม่ใช่นักเรียนผมหรอกนะ เอ่อ เขาอาจจะ <coughs> ดูมานานละ ติดตามมาเป็นเดือนๆนะ น่าจะหนึ่งเดือนมั้ง เห็น เห็นพี่เขาบอกนะครับ แล้วขอเล่นๆ อาจจะไม่เล่นเนี่ยหรือเล่นไม่รู้ แต่ขอเจ็ดวัน ให้ ให้ได้เงิน โดยไม่มีเหตุผลนะ แล้วตั้งจิตว่าจะมาเรียนกับผมนะครับ แล้วเขาบอกว่า อืมแต่พี่ไม่รักษาสัญญา สัญญากับใครอะไม่มีใครเห็นนี่ใช่ไหมเพราะว่าอะไรของเงียบๆคนเดียวเขาไม่ได้มาพิมพ์บอกผมนะครับ แต่เขาไม่ยอมรักษาสัญญา จนเกิดเหตุการณ์เขาบอกว่ามันก็ติดขัดหรือว่าไม่ไม่มีคนรักษาสัจจะกับเขาเลย จนต้องยอมจำนนหรือศิโรราบมาเรียนกับผม ถามว่ามันเป็นเพราะโอ้โหครูเตนี่มันมีอิทธิฤทธิ์เนาะมันเก่งกล้าสามารถ ไม่ใช่ครับวันนี้จะมาดูกันว่าเพราะอะไรแล้วไม่ใช่คนแรกนะต้องขอบคุณคุณพี่คนนี้ด้วยนะครับที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างนี่เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อแบ่งปันให้คนทั่วๆไปเนี่ยเขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลังอำนาจของตัวเราที่อยู่ข้างในอ่ะ มันสูงมาก คุณจะไปหักหลังใครก็ได้ คุณจะไปโกหกใครก็ได้ คุณจะผิดสัญญากับใครก็ได้ แต่ห้ามผิดสัจจะ สัญญาหรือหักหลังตัวเองเด็ดขาด เคยเคย เคยถวายชีวิตตัวเองให้ตัวเองไหม ใครมีเจ้านายแล้วรักเจ้านายรักงานมากนะไม่ฆ่าเพื่อนไม่อะไรนะ ฟ้องไม่ฆ่าเพื่อนไม่ฟ้องนายไม่ขายอะไรไม่ขายเพื่อนไม่ฟ้องนายไม่ฆ่าน้องอะไรน่ะนะ ทำไมเราไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วคุณรู้ไหมว่าตัวคุณเองเนี่ยมีพลังอำนาจเยอะยิ่งกว่าคนอื่นๆโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะตั้งจิตตั้งสัจจะยังไงก็ตาม ให้เริ่มจากตัวเองเพราะมันศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ที่สุดเลยนะครับวันนี้เรามาดูกันนะเรามาดูกันนะครับ กวาดกวาดกราบไหว้ตัวเองให้ได้ไหมครับใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณไหว้ตัวเองยกมือไหว้ตัวเองได้เนี่ย แสดงว่าคุณเนี่ย รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนยังไง นะครับแต่เราถูกห้าม ห้ามยกตัวข่มท่านทำตัวเป็นอย่างนั้นอย่าหลงตัวเองจริงๆไม่ใช่อัตตาหรือการหลงตัวเองนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าภายในเรามีอะไรนะครับ ภายในเรามีอะไร ทุกคนนะครับทุกคนที่เกิดมา ทุกคนที่เกิดมาทุกคนที่เกิดมาตรงนี้นะอ่าทุกคนเลย มีอำนาจ อืมพลัง ใช่ไหม ทุกคนมี แต่ แต่อะไร มันค่อยๆหายไป หายไปจากอะไรครับสภาพแวดล้อมสังคม นะผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่กดขี่ข่มเหงเรา นะครับ ลองค่อยๆสังเกตพิจารณาค่อยๆพิจารณาดูไม่ได้ให้โทษนะครับแต่เราต้องรู้ตัวเองให้ได้ก่อนตื่นก่อนตื่นก่อนสสลัดก่อนเขย่าก่อน นะตื่นก่อนนะ อืมจริงๆแล้วทุกอย่างเลยเนี่ย เอาตัวเองใส่เข้าไปครับ ตัวเราก่อนเลยซื่อสัตย์กับตัวเองให้ได้ก่อน บางคนบอกโอ้โหใครก็ซื่อสัตย์ไม่ใช่แบบนั้นนะ รักตัวเองรักษาสัจจะนะ บอกว่าจะทำอะไร คุณรู้ไหมว่าคุณบอกกับใคร บอกกับครู บอกกับหัวหน้า ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับบอกกับตัวเองนะครับ คุณเคยมีช่วงเวลาช่วงหนึ่งไหมที่ว่าจิตใจฉันน่ะอยากไปทำบุญที่นี่จังนะ ถ้ามีโอกาสจะได้ไป แต่ถ้าคุณมีโอกาสแล้วคุณไม่ไป ถามว่าใครผิด คุณรู้อยู่แก่ใจไง คุณไม่ได้พูดกับใครนะ คุณน่ะผิดคำสัญญากับตัวเองนะครับ แล้วคุณรู้ไหมว่าคำพูดเล่นๆเนี่ยที่บอกถ้ามีโอกาสนะ จะได้ไป ถ้ามีโอกาสจะอย่างนั้น ถ้าได้นะจะมาเรียนเลย ถ้าได้อย่างงู้นอย่างนี้ คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วตัวคุณน่ะเขาจัดสรรให้ อยากได้ใช่ไหม จัดให้ แต่พอคุณไม่รักษาสัญญาท่านแหละ คุณแบบ เออไว้ก่อน ตัดชึบ มันคือเหตุผลว่าพอเราโดนตัดสัญญาณไป เราจะไม่ได้ครับ มันก็คือหายไปแบบนี้ ค่อยๆเลือนลางไป ดูไม่รู้แล้วว่าอำนาจกับพลังมันอยู่ไหนนะครับ ตอนเด็กๆนะ วาจาเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะ วาจาเราเป็นเส้นแบบนี้เลยนะ เส้นแบบนี้ ความคิดเราก็เป็นเส้นแบบนี้ เนี่ย การกระทำเราก็เป็นเส้นแบบนี้ โอ้โห มันเส้นมัน มันยาวเท่ากัน พอโตมา วาจาเรานะ วาจาเราผู้ใหญ่ก็บอกว่า พูดอะไรระวังหน่อยนะ อย่าหลงตัวเองนะครับ โดนนะ โดนตัดชึบ เราก็เอา ระวังปากหน่อย ระวังปากหน่อย อย่างผมจะมาพูดแบบเนี้ย เฮ้ย เก่งมาจากไหนอ่ะ มีใบเซอร์หรือเปล่า ก็จะคิดอย่างนี้เนาะ แล้วคุณเนี่ย มั่นใจได้ยังไงว่าคุณเนี่ย เป็นไลฟ์โค้ชหรือเปล่า คุณหลอกลวงหรือเปล่า เห็นไหม พอเราเริ่มกลัวแบบอะไรก็ไม่รู้ กังวลอะไรก็ไม่รู้ ทั้งที่ใจใจลึกๆของผมเนี่ย ผมอะโอ้โหอยากบอกเรื่องนี้มานานละ แต่ผมเคยนะครับ ผมไม่ได้เก่งกล้าสามารถ แต่ผมเคยมาก่อนที่กลัวจัง คนจะมาล้อเลียน เพื่อนจะ เอ่อ มองว่า เฮ้ย ไอ้นี่มันเป็นอะไรของมันวะ เดี๋ยวนี้มันหลุดหลุดแปลกๆ นะ เพื่อนผมไม่มีใคร ผม ผมไม่เคยบอกใครนะว่าผมนั่งสมาธิทุกคืน ผมไม่เคยบอกใครนะว่าผมเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง ผมเงียบกริบเลย แล้วผมก็ทำพูดคิดในสิ่งที่ผมต้องการ แล้วผมก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเริ่มจากลองค่อยๆ ผมให้คุณค่อยๆทวนนะครับ พิจารณาดูนะ ย้อนกลับไป สิ่งที่เราโดนขัดครั้งแรกคือคำพูดนะ ฉันอยาก อืม เป็นนักบินอวกาศเคยมีข่าวใช่ไหม แล้วครูบอกว่า ฝันอะไรเนี่ยให้มันให้มันให้มันอยู่ตรงนี้หน่อย เป็นการดับฝันเด็กไหมอ่ะสวัสดีพี่แก้วนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขออภัยนะครับที่บางทีผมอาจจะอ่านเม้นต์ไม่ทันนะ เพราะว่าไม่ได้ดูในคอมนะ ดูในโทรศัพท์ขออภัยนะ อ่า มันจะมันเลยมีข่าวไงว่าเวลาเด็กน้อยเนี่ย เขาอยากเป็นอะไร ห้ามไปขัดนะ เพราะฉะนั้น เราเลยสับสนไปหมดเลยว่า อันไหนถูกอันไหนผิด แต่อันนี้ที่พูดไม่ได้ว่านะครับ ไม่ได้ว่าว่าเฮ้ยผู้ใหญ่เขาหวังดีถูกต้องทุกคนหวังดีครับ แต่จริงๆแล้วตัวคุณหวังดีกับตัวคุณมากที่สุด ไม่มีใครหวังดีเท่ากับตัวคุณเอง เพราะคุณก็อยากให้คุณเจริญรุ่งเรืองจริงไหม คุณอยากให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองที่สุดจริงไหม ใช่ไหมครับ ทุกคนแหละ อยากให้ตัวเองเจริญขึ้น รวยมากขึ้นอ่ะมีรถขับก็อยากมีรถคันใหม่กว่าเดิมใช่ไหมอยากไหมอยากไหม มีบ้านก็อยากมีบ้านที่มันดีขึ้น อยากไหม แต่เวลาเราไปถามคนนั้นคนนี้ บางทีเขาอาจจะเฮ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว อ้าว โดนขัด สังเกตเห็นไหม หรือหลายๆเรื่องเลยเราโดนขัดด้วยการพูด นะครับคำพูดก่อน นะ อ่าเราต้องการอะไรเราโดนขัดละตั้งแต่เด็กนะคิด เหมือนกันนะ ห้ามคิดอย่างนั้นห้ามคิดนอกกรอบดิอันนี้อันนี้ผมบอกเลยนะ ไอ้คำว่าคิดนอกกรอบเนี่ยมันมันตัดสินยากมาก ยากยังไงรู้ไหม ยุคก่อนๆเนี่ยเขาชอบให้คิดเหมือนกันใช่ไหมแต่ยุคนี้เนี่ย ใครคิดนอกกรอบสังเกตดูนะครับรุ่งเลย คนชอบอะไรแปลกๆ <laughs> เราเรารู้สึกแปลกๆไหมว่าเอ้ยบางทีอ่ะเราเห็นวัยรุ่นอ่ะเต้นเต้นกระโดดกระโดดโอ้โหตังเข้าเยอะแยะ เป็นไง ความคิดอะไรของเขาเนี่ยอะไรที่มันแปลกๆคนกับชอบเพราะเพราะอะไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราถูกปลูกฝังมาให้เหมือนกัน มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละที่รุ่ง อ่าพอพูดแบบนี้พอพูดแบบนี้หลายๆคนเริ่มท้อละ แย่เลยเนี่ยฉันไม่ได้ถูกปลูกฝังมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น จริงๆไม่ได้แย่นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายจะบอกว่าต้องทำยังไงนะครับแล้วอะไรอีกทำอีกนะ พูดคิดทำโดนอะไร โดนตัดอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วอืมอย่าคิดแบบนั้นลูกอย่าคิดแบบนั้น นะอย่าคิดอย่าคิดเกินหน้าเกินตาไม่น่ารักเลยคิดแบบนี้ไม่น่ารักเลยเป็นอย่างนั้นไป ทำแบบนี้โอ้โหทำแบบนี้ไม่ดีลูกไม่ดีไม่ดี ก็จริงไม่ดีในตอนนั้น นะ ถ้าผมบอกว่าผมอยากเป็นนักแข่งรถผมเข้าใจครับในมุมมองของคนเป็นพ่อเพราะผมก็เป็นพ่อคน เฮ้ยมันเสี่ยงมากเลย นะ อาจจะรถคว่ำตายตอน